สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Craft ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกแห่งเครื่องยนต์ ยุทโธปกรณ์และนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ครองใจหลายประเทศทั่วโลก และตอนนี้ก็ได้เข้าประจำการในประเทศไทยด้วย นั่นก็คือ Bell 212 รุ่นปี 2026 กับความสามารถที่เหนือชั้นแข็งแกร่งใช้งานง่าย และที่สำคัญ ราคาก็ไม่ธรรมดา มาดูกันว่าไทยเรามีการใช้งาน Bell 212 อย่างไร และเจ้าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่กันแน่ในปี 2026 ไปดูกันเลย Bell 212 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Twin Huey เป็นเฮลิคอปเตอร์ 2 เครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก Bell UH-1 Huey ที่มีชื่อเสียงในการใช้งานในสงครามเวียดนาม จุดเด่นของ Bell 212 คือความอเนกประสงค์ทนทาน และสามารถปรับแต่งภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารช่วยเหลือภัยพิบัติการค้นหาและกู้ภัย หรือแม้กระทั่งภารกิจลำเลียงทางอากาศ ในปี 2026 ประเทศไทยยังคงใช้ Bell 212 เป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพ โดยเฉพาะในกองทัพอากาศและกองทัพบกไทย ซึ่งนำมาใช้งานในภารกิจสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ ส่งกำลังพลและภารกิจช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ประสบภัยพิบัติตัวเครื่องถูกพัฒนาให้สามารถบินในสภาพอากาศที่หลากหลาย พร้อมระบบสื่อสารและนำทางที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น Bell 212 รุ่นที่ไทยใช้งานในปี 2026 มีการอัปเกรดบางระบบโดยเฉพาะระบบ avionics ที่เปลี่ยนจากอนาล็อกเป็น digital cockpit ทำให้การควบคุมและตรวจสอบระบบต่างๆทำได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนักบินสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์ ระบบน้ำมัน และระบบการบินผ่านหน้าจอดิจิทัลแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ Bell 212 ยังมีการติดตั้งระบบ GPS และระบบนำทางที่รองรับการบินกลางคืนและสภาพอากาศเลวร้าย มีระบบ Night Vision Compatibility เพื่อให้ใช้งานได้ในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นหอยกู้ภัยตะขอสำหรับยกสิ่งของ และชุดอาวุธเบาสำหรับภารกิจเฉพาะทาง ในแง่ของสมรรถนะ Bell 212 มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีบินอยู่ที่ราวๆ 450 กิโลเมตร และสามารถบินต่อเนื่องได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ประมาณ 2,100 กิโลกรัม หรือสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 14 คนรวมถึงนักบิน ในประเทศไทย Bell 212 มักใช้ในภารกิจสนับสนุนหน่วยรบพิเศษในภาคเหนือ การส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน และการลำเลียงสิ่งของในพื้นที่ทุรกันดาร รวมถึงใช้ในภารกิจดับไฟป่าในภาคเหนือเป็นระยะระยะเนื่องจากสามารถติดตั้งถังน้ำและปล่อยน้ำขณะบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วราคาล่ะ Bell 212 ปี 2026 ที่ไทยจัดหานั้นมีราคาต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ 10.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 390 ล้านบาทไทยต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบเสริมต่างๆ และการซ่อมบำรุงเพิ่มเติมที่รวมในสัญญาจัดซื้อ โดยปกติแล้วกองทัพไทยจะซื้อพร้อมระบบสนับสนุน เช่นอะไหล่การฝึกอบรมและระบบจำลองการบินรวมมูลค่าอาจแตะระดับ 450 ล้านบาทต่อแพ็กเกจเลยทีเดียว สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ทำให้Bell 212 ยังเป็นที่นิยมในไทยแม้ในปี 2026 คือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำกว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่หลายรุ่น มีความทนทานสูงอะไหล่หาง่าย และสามารถใช้งานได้ยาวนานหากมีการดูแลอย่างเหมาะสม บางลำในไทยมีอายุการใช้งานเกิน 30 ปีแต่ยังบินได้ดีเยี่ยม ในภาพรวม Bell 212 ในประเทศไทยถือเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้ ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพทั้งด้านทหารและพลเรือน โดยเฉพาะในยุคที่งบประมาณทางทหารต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จึงยังคงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยและช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Crafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอเนื้อหายานยนต์และยุทโธปกรณ์ทั้งไทยและต่างประเทศมาอัปเดตกันตลอดแบบรวดเร็ว ลึกและเข้าใจง่าย แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ